สวัสดีค่ะ ท่านใดชอบนิสสัน นาวาร่า สี่ ประตูรถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ กำลังตามหาอยู่นะคะ วันนี้แอดมินมานำเสนอให้ชมกันค่ะ เป็นนิสสัน นาวาร่ารถยนต์ปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สีดำดุดัน สีรอบคันตามรูปเลยนะคะ เป็นรถยนต์มือสองราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สี่ ประตูนะคะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ใช้งานได้ปกติวิ่งทางไกลได้นะคะ รถสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ ทางด้านผู้ขายขอขายเงินสดนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power ค่ะ ภายในสวยๆเดิมๆนะคะ พร้อมใช้งานมากๆค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะโทรไปนัดดูรถ โทรไปถามข้อมูล หรือเจรจาต่อรองราคานะคะ ก็สามารถติดต่อกันได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขาย ไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เราใส่รายละเอียดต่างๆไว้ที่ใต้คลิปเผื่อจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ